สวัสดีค่ะ มาอัปเดตเบิ่งบักถั่วเบิ่งหมาก บักซูกินี่ บักบวบฝรั่งเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็บักฟักทองเนาะค่ะ หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งแหน่ บักถั่วพี่น้อง นี่ ดกคักบ่จ้า ดกฮอดปลายเป็นหน่วยน้อย มันฟ้าวนำดินฟ้าอากาศเนาะจ้าพี่น้อง เนี่ย นี่ เอ้ย แต่สะออนบ่ค่ะพี่น้อง คือจะตำแซ่บบ่จ้า เบิ่งฟักทองหน่วยนี้เด้อพี่น้อง นี่ หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง พี่น้องเบิ่งยอดฟักทองนี่คือดัวขี้เดียอยู่พี่น้อง เป็นตาอ่อมใส่ไก่แซ่บบ่ เนี่ย พาไปเบิ่งหมากมะระ ถั่วกะดกดก อัปเดตเบิ่งสวนอีกจักรอบก่อนพี่น้อง นี่มะระอ่อนต้นเอ็นเตียนอยู่เบิ่งนี่ ดกคัก จะกินกับลาบงัวแซ่บบ่พี่น้อง มียอดนี่ มะระดก ฟักทองมีแต่ลูกใหญ่ๆ พี่น้อง นี่กำลังเป็นหน่วยน้อยอยู่ก็มี กอเดียวว่าซั่นแตกอยู่ คนละบักบวบฝรั่ง คนละผักขม ถืกฝนแฮงโป่งดีเด้พี่น้อง ผักขม ผักขมไทยเด้จ้า ผักขมพี่น้อง บักถั่ว บักแตงบ่ได้กินเลยดอกบักแตง แต่บักถั่วนี่กินลงไปพี่น้อง เนี่ย อยู่เมืองนอกมันก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า ปลูกได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย ขนาดต้นขิงๆ ยังเป็นหน่วยอยู่เลย หน่วยก็หน่วยบ่อวบปานใดดอกจ้าพี่น้อง มันเป็นบักถั่ว มันแบบว่ามันต้องทันฟ้าทันฝนเลยจ้า นี่ค่ะ